โรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยรู้จักไหมฮะอยู่ที่
เอ่อเมืองทองธานี
เมืองทองธานีถนนแจ้งวัฒนะถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่เปิดขึ้นมาใหม่นะครับล่าสุดนะฮะแล้วก็มีเรื่องของสาธารณูปโภคครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจเรื่องของระบบปรับอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงทีมแพทย์ทีมหมอพยาบาลเนี่ยระดมสรรพกำลังเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่จะรับผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
ติดเชื้อในระดับสีเหลืองก็คือในระดับปานกลางจนถึงหนักนะครับเข้า
ค่ะ
มารักษาแล้วก็ดูแลเปิดกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการประสานต่างๆเนี่ยเรื่องของเตียงเรื่องของผู้ป่วยเนี่ยส่งผ่านกันเข้ามาให้ผู้ป่วยได้อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้กันนะครับแต่ก็มีโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการแชร์ข้อมูลแชร์ข้อมูลอะไรบ้างประเด็นที่หนึ่งเรื่องของงบประมาณที่ใช้ประเด็นที่สองนำรูปเก่ารูปที่บิดเบือนรูปที่ไม่เป็นจริงเนี่ยมาแชร์ต่อกันเป็นยังไงครับก็จากกรณีที่โซเชียลมีเดียครับมีการแชร์ข้อมูลครับเรื่องของงบประมาณการจัดทำโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับแล้วก็มีการไปตัดต่อภาพที่ไม่เป็นความจริงด้วยเขาบอกว่าโรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยใช้งบประมาณอยู่ที่สองร้อยกว่าล้านบาทนะสองร้อยกว่าล้านบาทรองรับได้ หนึ่งพันเก้าสิบสอง เตียงเขาเฉลี่ยออกมาตัดออกมาเลยบอกว่าเตียงเตียงนึงเนี่ยใช้งบ สองแสนสองหมื่น บาทอ่ะ
ค่ะ
สองแสนสองหมื่น บาทแล้วไปเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลสนามของพิมรี่พาย
ค่ะ
ที่บอกว่าใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทได้ห้าสิบเตียงตกเตียงหนึ่ง สามพันสี่ร้อย บาทเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างสองโรงพยาบาลนี้ก็คือเป็นการด้อยค่าแหละบอกว่าเอ้ยโรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยใช้งบเยอะเอ้ยทำไมที่โน่นอ่ะมันใช้งบน้อยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยครับล่าสุดเมื่อวานนี้ครับคุณชัยวุฒิธมาธมาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรี
ค่ะ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส ครับก็บอกเลยครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวง ดี อี เอส ครับไปตรวจสอบแล้วครับปรากฏว่ามีคนพยายามเนี่ยจับเรื่องเชื่อมโยงให้เกิดความเข้าใจผิดถึงการตั้งโรงพยาบาลสนามของรัฐบาลท่านบอกเลยในส่วนของพิมรี่พายอันนี้เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ การที่นำเงินส่วนตัวเนี่ยมาสร้างโรงพยาบาลสนามท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็เป็นการเสียสละช่วยประชาชนใน ในช่วงของความยากลำบากเนี่ยก็ปรบมือให้นะครับรัฐบาลขอบคุณความตั้งใจดีของคุณพิมรี่พายแล้วก็อีกหลายๆคนนะที่ช่วยร่วมไม้ร่วมมือกันคนละเล็กละน้อยแล้วก็ช่วยกันตามกำลังความสามารถที่พอจะช่วยได้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยก็มีความยินดีครับที่เห็นทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะทำให้ประเทศพ้นวิกฤตนี้ไปได้แต่
ค่ะ
กลับมีขบวนการขบวนการหนึ่งเนี่ยที่สร้าง fake news หรือว่าเป็นผู้ไม่หวังดีครับเอาเรื่องต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบบิดเบือนเพื่อให้เกิดความขัดแย้งกันนะครับนี่คือสิ่งที่ไม่สมควรเลยครับโรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยขอชี้แจงประเด็นแรกก่อนก็คือเรื่องของงบประมาณเนี่ยงบประมาณที่ใช้เนี่ยโรงพยาบาลนี้มีมาตรฐานครับมีความพร้อมทางการแพทย์อุปกรณ์เครื่องมือดูแลผู้ป่วยติดเชื้ออย่างครบครันแล้วก็มีการดูแลความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจากหลายๆจังหวัดนะครับมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนรวมถึงก็จะไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานหนักจนเกินไปเดี๋ยวโหลดมากเดี๋ยวว่าการประสิทธิภาพในการทำงานจะลดลงมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติงานหน้าที่ตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขครับชี้แจงงบประมาณเนี่ยชี้แจงได้นะครับพูดถึงงบประมาณเนี่ยใช้อะไรกันบ้างถ้าพิเคราะห์จากโรงพยาบาลแห่งนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยมีทั้งรถเอ็กซเรย์นะรถเอ็กซเรย์แล้วก็ห้องตรวจเชื้อปฏิบัติการเครื่องช่วยหายใจเต็นท์ความดันลบแล้วก็ยังจะมีบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆส่วนเรื่องของระบบปรับอากาศถ้าคนคิดว่าเอ้ยระบบปรับอากาศเนี่ยก็คือแอร์รวมใช้เหมือนกันเนี่ยผิดครับ ระบบปรับอากาศเนี่ยที่นี่พิเศษครับเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดใช้แอร์รวมหรือว่าใช้ระบบปรับอากาศทั่วๆไปไม่ได้มีการฆ่าเชื้อเนี่ยเดี๋ยวจะติดเชื้อกันหมด
ใช่ค่ะ
นะครับเขาลงรายละเอียดบอกว่าการบริหารเรื่องของระบบอากาศที่นี่เนี่ยมีการตั้งอุโมงค์นะครับที่เป็นระบบพิเศษเขาเรียกว่า HEPA filter เป็นระบบกรองอากาศที่ใช้เช่นเดียวกับในห้องผ่าตัดแล้วก็ใช้กับเตียงผู้ป่วยที่จะผ่าตัดนะครับก่อนที่จะปล่อยระบบอากาศตัวนี้เข้าสู่ระบบส่วนกลางแล้วมีการกรองเชื้ออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปสู่ภายนอกพูดง่ายๆมีการกรองอากาศสองชั้นเพื่อที่จะให้อากาศที่ออกมาเนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะครับนี่คำนึงถึงตั้งแต่ระบบอากาศนะฮะส่วนน้ำเสียของปฏิกูลล่ะครับคนแถวนั้นเนี่ยอาจจะเดือดร้อนถ้าเกิดเราไม่ดูแลกันอย่างครบวงจรห้องน้ำที่ใช้ในอาคารเนี่ยเขามีการฆ่าเชื้อตามมาตรฐานห้องอาบน้ำเนี่ยโอ้โหได้รับความร่วมมือจากบริษัทแสนสิริอันนี้บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่เลยนะเขามาช่วยติดตั้งเนี่ย
ค่ะ
อย่างดีเลยนะครับอยู่ที่ชั้นสองหลังหอนะครับน้ำเสียสิ่งปฏิกูลเนี่ยจะเข้าสู่ระบบบำบัดแล้วก็มีการฆ่าเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนตรงนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะฮะขยะติดเชื้อทางด้านของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็นำไปลงถุงขยะแล้วก็มีเส้นทางอย่างชัดเจนนะครับไม่กระจายในชุมชนนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติงานอย่างแข็งขันพูดง่ายๆก็คือว่าอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยในโรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ยกระดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่โรงพยาบาลสนามทั่วไปเพื่อที่จะดูแลผู้ติดเชื้อในระดับสีเหลืองในระดับสีเหลืองคือระดับกลางแล้วก็ระดับสูงนะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องชี้แจงกันเพราะว่าคนก็จะมาด้อยค่าบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมงบประมาณใช้สูงจังที่ใช้งบประมาณสูงเนี่ย ดูแค่เครื่องช่วยหายใจ
โอ้โฮนี่ก็
ดูแค่เครื่องเอ็กซเรย์
ค่ะ
ดูอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่มีการที่มีระดับสูงขึ้นเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็การที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยคือผู้ป่วยระดับสีเหลืองคือเข้าขั้นเกือบจะเป็นสีแดงวิกฤตแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องใช้ทั้งทีมแพทย์แล้วก็ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะเลยทีเดียวนะครับรวมถึงมีจุดผ่อนคลายด้วยถ้าเกิดใครได้ไปที่ได้ดูภาพเนี่ยที่โรงพยาบาลบุษราคัมที่เมืองทองธานีเนี่ย
เยอะค่ะ ค่ะ
จะมีจุดผ่อนคลายก็คือว่าเป็นจุดที่จะนั่งนั่งชิลๆเนี่ยแหละนะ
ค่ะ
บางทีไปอยู่ในสถานที่แบบนี้เนี่ย
โอ้ อยู่แบบนั้นน่ะเครียดนะคุณ
เครียดเครียดเขาจะมีสถานที่ผ่อนคลายให้แล้วก็มีจุดออกกำลังกายให้ด้วยแต่ว่าก็จะมีมาตรการทางสาธารณสุขนะไม่ใช่ออกกำลังกายอยู่ติดกันอะไรแบบนี้ไม่ใช่มีอะไรหลายอย่างในโรงพยาบาลแห่งแห่งนั้นนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่เตียงไม่ใช่ว่ามีแค่ห้องน้ำ
กดดัน ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นโรงพยาบาลสนามแบบครบวงจรนะคะคุณทรง
ครบวงจรนะครับดังนั้นแล้วก็
ค่ะ
ขอความกรุณาว่าผู้ไม่ประสงค์ไม่ประสงค์ดีเนี่ยอย่าสร้างความสับสนในช่วงนี้และที่สำคัญเนี่ยรูปที่ออกไปท่านรัฐมนตรี ดี เอส ก็บอกว่าเป็นรูปที่เอารูปอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามไม่ใช่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมเนี่ยที่เมืองทองเอามาลง
ใช
เอามาลงปุ๊บเนี่ยทำให้คนเข้าใจผิดว่าโอ้โหสภาพแบบนี้ด้วยงบประมาณแบบนี้
่ ค่ะ
นี่คือการวัตถุประสงค์คือการด้อยค่าโรงพยาบาลแห่งนี้
สร้างข้อมูลบิดเบือน
ทำให้คนเข้าใจผิดอันนี้ต้องถามว่าทำเพื่ออะไรคือการที่จะตรวจสอบเรื่องของงบประมาณการที่จะตรวจสอบคุณภาพของโรงพยาบาลนั่นท่านทำได้อันนี้เป็นเรื่องที่เราสนับสนุนนะฮะในโลกออนไลน์ถ้าเกิดเออเห็นการใช้งบของรัฐบาลหรือว่าเห็นการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ท่านสามารถนำเสนอได้
ค่ะ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะได้ตรวจสอบนี่คือการตรวจสอบและถ่วงดุลในภาคประชาชนที่เราสนับสนุนแต่สิ่งที่ไม่สนับสนุนก็คือการจับเรื่องเชื่อมโยงสร้างความสับสนเรื่องของเฟคนิวหรือว่าข่าวปลอมเนี่ยทำให้คนเข้าใจผิดเกิดความตื่นตระหนกเกิดความขัดแย้งแตกแยกกันในสังคมเนี่ยนี่คือสิ่งที่ไม่สมควรนะครับและตอนนี้ทางด้านของกระทรวง ดี เอส เนี่ยก็ดูแลแล้วก็มีการจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีกับคนเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าเรื่องของการหมิ่นสถาบัน
ค่ะ
ตอนนี้รัฐมนตรี ดี เอส ก็ออกโรงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกว่า ยู อาร์ แอล ที่มีการหมิ่นสถาบันเนี่ยเราก็จะดำเนินคดีนะครับแต่พูดถึงงานพวกนี้ก็ยากเหมือนกันคุณพิริยาพร
ดำเนินคดีค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อสั่งปิดแล้วเขาก็เปิดของเขาได้
ใช่ คือสั่งปิดอันนี้
ผุ
เดี๋ยวไปเปิดอันใหม่
ผุผุโผโผ
เปิดปิดช่องทางนี้ เดี๋ยวไปเปิดช่องทางนั้น
ใช่นะครับคือไม่ใช่ว่าหน่วยงานรัฐไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ว่าสั่งปิดปุ๊บเขาก็เปิดใหม่ปิดปุ๊บเขาเปิดใหม่สิ่งที่เราจะต้องช่วยกันคือไม่แพร่กระจายข่าวปลอม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่แชร์
และช่วยสังเกตสังกากับหน่วยงานรัฐด้วยนะว่าเอ๊ะมีข่าวปลอมตรงนี้หรือว่ามีเรื่องของหมิ่นสถาบันเนี่ย
ค่ะ
ยู อาร์ แอล นี้เว็บนี้แจ้งไปยังกระทรวง ดี เอส เขาจะได้จัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิด ยู อาร์ แอล และดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดต่อกฎหมายถึงที่สุดครับ
ค่ะ